โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคัน นี่ วันนี้ก็เป็นคิวของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็น จะ cruiser ก็เป็น cruiser นะ เป็น เป็น sport cruiser เออ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เป็น sport cruiser ตัวเท่นะครับ ที่ถ้าใครยังยังถวิลหาความเป็นคลาสสิก แต่แอบอยากได้ความเป็น cruiser นะ แล้วก็ยังมีความอยากได้สปอร์ตในตัวเองเนี่ย แม่ไอ้เจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย อาร์ เอส ตัวนี้นะครับ มาตอบโจทย์ซะเหลือเกินนะครับ สมรรถนะของเขาไม่ต้องขาสาธยายอะไรกันมากนะครับ โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยวแกนนอนซะขนาดนั้นนะครับ ความนุ่มนวลนี่จัดมาเต็มนะครับ คันนี้ใส่ท่อแต่งมานะใช่ไหมท่อเดิมเหรอ จริงดิ เฮ้ย โอ้โห นี่นี่นี่ดูท่อซะก่อนนะครับ นี่ดูท่อซะก่อนนะครับ ท่อมาอย่างหล่อๆเลย มาจากโรงงานเลย ตัวนี้โฉมปีปัจจุบันเลยเนาะ ใช่ไหม ปีปัจจุบันเลยนะครับ โฉมปัจจุบัน บังโคลนเท่ๆมาจากโรงงาน แบบนี้เลยครับ แต่กระจกนี่เป็นกระจกแต่งนะ อ่า กระจกแต่งลูกค้าแต่งมาเอง นี่ครับ Z Kawasaki Z เก้าร้อย อาร์ เอส นะครับ ลูกค้ามี plan จะออกทริปเดินทางนะครับ ก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องจัดชุดกล่องท้ายให้กับหวานใจ นี่ แล้วก็ถ้าเป็น Z เก้าร้อย อาร์ เอส เนี่ยนะครับ ชุดกล่องและแหลกท้ายเนี่ยที่ถือได้ว่าเป็นที่นิยมก็แล้วกัน เป็นที่นิยมเนี่ยก็คือเจ้า SHAD นะครับ แร็คท้ายเป็นแร็คท้ายของ SHAD แท้ๆ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวกล่องท้ายลูกค้าเลือกใช้เป็น SHAD เอช เอส สี่สิบแปด ความจุ สี่สิบแปด ลิตร อ่า เป็นรุ่นยอดนิยมพิมพ์นิยม พิมพ์นิยม ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อย สองชิ้นแบบนี้ บนกับล่าง อ่ะ ตอบคำถามอย่างหนึ่งก่อนนะครับ กล้องกล้อง ตัวเบาะพิงเนี่ยนะ นะครับ อย่างที่มีเพื่อนถามกันมาหลายคนเลยทีเดียว ตัวเบาะพิงเนี่ย อ่า มันจะต้องเป็นเบาะพิงตรงรุ่นของกล่องที่เพื่อนๆซื้อกันไปนะครับ เช่น อ่า กล่องใบนี้เป็นกล่อง SHAD เอส เอส สี่สิบแปด เราจำเป็นต้องใช้เบาะพิงรหัส เอส เอส สี่สิบแปด ที่มันเป็นของเขาซึ่งให้มาสองชิ้นแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีคู่มือในการติดตั้งมาให้ ซึ่งเบาะพิงส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ปี๊บอลูมิเนียมนะ เบาะพิงส่วนใหญ่จะต้องเจาะตัวกล่องนะครับ เจาะต้องเจาะตัวกล่อง แต่เขาก็จะให้คู่มือมาแล้วก็ให้เครื่องมือมานะครับ ในการเจาะรวมถึงน็อต แล้วก็ตัวพลาสติกเป็นซีลกันน้ำให้มาด้วยเลย นี่นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ หล่อๆแบบนี้เลย นี่ ในส่วนของตัว SHAD เอส เอส สี่สิบแปด เดี๋ยวผมเอาของออปชั่นมาให้ดูนิดนึง ลืมหยิบไว้ก่อนอ่าลืมหยิบไว้ก่อนขออภัยครับอ่ะ เคยถามกันมาหลายคนเลยทีเดียวนะครับว่า SHAD เอส เอส สี่สิบแปด มันมีกี่รุ่นนะครับหน้าตาเป็นอะไรยังไงขนาดไหนบ้าง เดี๋ยวเราบอกก่อนเลยนะว่าตัว SHAD สี่สิบแปด ลิตรเนี่ยนะครับนี่คือตัวรุ่น standard กันละกันใช้คำว่า standard นะฮะตัวรุ่น standard เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองอ่าสามสีสามสีนะครับสีนี้ เราเรียกว่าสีเทาเข้ม อ่ามันจะมีสีเทาเข้มและจะมีสีเทาอ่อนอ่านี่เทาเข้มนะมีสีเทาอ่อนนะครับที่อ่อนกว่า อ่อนกว่าเบอร์หนึ่งสองอ่าอ่อนกว่าสองสามเบอร์เลยทีเดียวนะครับสีเทาอ่อนชิ้นนี้นะเฉพาะชิ้นนี้นะครับแล้วก็ สีขาวอ่าตัวนี้เป็นสีขาว นะครับในปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยที่สามารถสั่งได้มีสามสีด้วยกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของออปชันเสริมกรณีที่เราซื้อตัว standard มาแล้วเราอยากได้ออปชันเสริม SHAD สี่แปดมีอะไรบ้างหนึ่งนี่ครับ อ่าเบาะพิงติดตั้งแล้วเบาะพิงเป็นออปชันเสริมนะครับสั่งติดตั้งได้ สองก็คือฝาครอบ อ่ะตัวนี้ตัว standard จะสังเกตว่าทาง SHAD เนี่ยเขาเขาเขามีร่องมาให้ในการใส่ตัวฝาครอบฝาครอบใส่เวลาใส่ใส่ยังไงเขาจะมีแง่งมาให้อย่างนี้ นะครับแง่งมาให้อย่างนี้ วางแง่งไปด้านหน้า ปึ๊บนี่ฮะให้เข้ารูปนะครับแล้วก็เล็งตรงนี้ให้ปึ๊บปึ๊บนี่ เมื่อเราใส่ฝาครอบมันจะเป็นฝาครอบพิมพ์เป็นพลาสติกนะเพื่อนนะพลาสติกแล้วพิมพ์ลายเคฟล่าเข้าไปแบบนี้ฮะมันก็จะดูเรียบดูครบดูจบดูหรูขึ้นมาเลยทีเดียวนี่ นะฮะอ่ะ ถามว่าเรายึดยังไงกับฝาครอบนะครับปึ๊บ ในตัวกล่องเนี่ยนะครับเขาจะมีรูไว้ให้เรียบร้อยแล้วให้เราทำการเจาะโดยใช้น็อตเกลียวปล่อยเข้าไปที่เขาให้ไปด้วยนะครับ นี่ฮะไขนิดเดียวเท่านั้นเอง นี่แล้วก็ยึดแข็งแรงเลยนะครับอ่านี่ฮะติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยมีซีลมียางกันน้ำให้เรียบร้อย อีกออปชันหนึ่งที่ SHAD สี่สิบแปด ในปัจจุบันเรามีให้เพื่อนสามารถสั่งกันได้เพิ่มเติมก็คือตัวกระเป๋า inner แบบนี้ กระเป๋า inner ตัวนี้เป็นกระเป๋า inner แท้ๆจาก SHAD นะเพื่อนนะนี่ฮะตรงรุ่น SHAD สี่สิบแปดก็เลยนะครับใช้งานก็ไม่ได้อะไรเลยเหมาะมากๆกับการเดินทางนะครับสัมภาระอะไรก็แล้วแต่ใส่กระจุกกระจิกเข้าไปได้เลยเหมือนกระเป๋าเดินทางแบบนี้เลย นี่ฮะ นี่นะครับมีช่องเก็บของเล็กๆด้านหน้า สามารถเก็บของกระจุกกระจิกได้นะครับแล้วก็ตัวช่องใหญ่ นี่ แบบนี้ครับนะครับ ก็ถือว่าจุเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ตอบโจทย์ตรงรุ่นสามารถที่จะใส่ได้ตั้งแต่ SHAD สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ตัว SHAD ห้าสิบแปด เอ็กซ์ ก็สามารถใส่ได้เช่นกันสำหรับกระเป๋า inner ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวกล่อง SHAD สี่สิบแปด เวลาเราถอดออกจากตัวรถ เราดูกันนิดนึง อ่าล็อกกล่องก่อนนะ กุญแจเนี่ย SHAD จะให้มาสองดอกนะครับ เป็นแบบเซาะร่องมาตรฐาน ครับอ่า ใส่กุญแจเข้าไปครับ หมุนกุญแจก่อน นะครับ แล้วกดตัวกุญแจนี่แหละครับ ตอนที่เราใส่เข้าไปแล้วเรากดตัวกุญแจเข้าไปเลยปุ๊บนี่ มือจับจะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติ ในกรณี <coughs> ในกรณีที่เราใช้ไปสักพักแล้วมือจับไม่เด้งขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับ อย่าเพิ่งโทรมา <laughs> ยังไม่ต้องตกใจ ตั้งสติรวบรวมสตินะครับไอ้ไม่ขึ้นไอ้ปุ๊บนะฮะอ่ะหลังจากที่เรางัดขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะมันงัดนิดเดียวแหละ ตรงนี้มันอาจจะฝืดนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะฉีดน้ำมันหล่อลื่น หรือทำความสะอาดบริเวณผิวพื้นผิวแถวนี้ครับนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีทรายมีเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไปติดขวางมันอยู่ได้นะครับ เมื่อมือจับขึ้นมาแล้วนะครับ สอดมือเข้าไปครับ แล้วตรงนี้มันจะมีสลักในการเปิดฝากล่องแบบนี้นี่ฮะอ่าสลักตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเราเปิดอ่าอะไรถอดกล่องจากตัวรถ กรณีต้องการถอดกล่องจากตัวรถหมุนไปอีกล็อกหนึ่ง นะครับอ่าเมื่อกี้ผมหมุนหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนไปอีกล็อกหนึ่งเฉียงสี่สิบห้าองศาตรงคำว่า release นะครับมือซ้ายจับมือขวาค่อยๆงัดครับ ปึ๊บ งัดนิดเดียวนะอย่าออกแรงเยอะปึ๊บแล้วยกกล่องขึ้นแล้วถอยหลังแบบนี้ นะครับ ถาดที่ให้มาด้วย นะครับเป็นถาดที่ให้มากับตัวกล่องเลยแถมให้ฟรีนะครับจาก SHAD แถบจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้สามารถใส่ได้ตั้งแต่ SHAD สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบแปด เอ็กซ์ ห้าสิบเก้า เอ็กซ์ นะครับรวมไปถึงตัวปี๊บอลูมิเนียมของ SHAD สามารถใช้กับถาดตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ติดตั้งอยู่บน rack ของ SHAD แท้ๆเลยเรียบร้อยตรงรุ่นกับ แซด เก้าร้อย อาร์ เอส ตัวนี้นะครับ อีกคำถามหนึ่งคือ ไอ้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เขาให้รูมาแล้ว เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่ตัว rack ข้างของ SHAD เพื่อที่จะใส่กล่องข้างตรงรุ่นได้เลย สั่งได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราดูมิติกันนิดหนึ่งเพื่อนว่าตัว สี่สิบแปด ลิตรตัวนี้เนี่ยเมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับ เมื่อเราติดตั้งแล้วความกว้างของเขา นะครับอ่ะตัวกล่อง SHAD สี่สิบแปด ความกว้างเนี่ยผมให้อยู่ที่ หกสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนสูงของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหกเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ความลึกหรือความยาวของเขาจะอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ครับ ตัว SHAD สิบแปดใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะ ถ้าเราไม่ใช้กระเป๋า inner นะครับผมออกเดินทางได้ปึ๊บ โอเค สนนราคาทั้งเซ็ตนะครับ จะมีตัวกล่อง เดี๋ยวผมใส่ราคาตัวฝาครอบให้ด้วยนะครับ ตัวกล่อง ตัวฝาครอบ ปลอกพิงถาดล็อก rack ท้าย ตรงรุ่น แซด เก้าร้อย อาร์ เอส อ่ะ มีคำถามหนึ่งก่อนก่อนลืมก่อนลืมเตรียมไว้ละนี่ อ่ะกล้องนี้ ตัว rack ข้างที่เราบอกว่าเขาทำอะแดปเตอร์มารอ rack อ่าอ่าตัว rack ท้ายที่ทำอะแดปเตอร์มารอ rack ข้างเนี่ยนะครับ เมื่อเราใส่ rack ข้าง rack ข้างจะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับเพื่อนๆอ่าข้างจะอยู่รอๆประมาณนี้เลย นี่ครับถามว่าเกินตัวแฮนด์ไหมผมจะให้ประมาณหนึ่งฝ่ามือ ที่เราต้องเผื่อ จากแฮนด์ออกมาประมาณหนึ่งฝ่ามือ แต่มันแลกมาด้วยความสะดวกสบายตอนที่เราเดินทาง โอเค ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ